เป็นฝ้าหน้าพังจากสารมาหลายสิบปี มีโอกาสฝ้าจางหรือไม่ วันนี้นะคะ เกดจะเอาคำถามลูกค้ามาตอบกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน หรือว่าถ้ามีคำถามนะคะ ฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ เป็นคำถามจากลูกค้าKETHYเองนะคะ ใช้สารมาเป็น 10 กว่าปีแล้ว หน้าพังด้วย มีอาการผิวแห้ง หน้ากร้าน ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า สารที่ว่าก็มีทั้งถูกทั้งแพง ครีมหลากหลายชนิดเลยนะคะ สารแรงก็ใช้มาแล้ว และมีการทำทรีทเมนต์กับใบหน้าหลากหลายอย่างมาก เช่น กรอหน้า เมโส เลเซอร์ ลอกฝ้า คือทำมาสารพัดวิธี แต่เขาก็งงว่าทำไม 10 กว่าปีนี้ ผิวหน้าไม่ดีขึ้นเลย ต้องบอกว่ามีโอกาสฝ้าจางนะคะ ฝ้าเป็นแล้วสามารถจางลงได้ แต่มันไม่หายขาด ต้องทำความเข้าใจว่าฝ้ามันอยู่ข้างใน เม็ดสีเมลานินอยู่ข้างใน มีปัจจัยกระตุ้นเมื่อไหร่ ฝ้ามันก็ขึ้นอีกเมื่อนั้น เข้มได้เมื่อนั้นนะคะ ก็คือมันวนกลับมาเป็นซ้ำได้ แต่ก็มีโอกาสจางได้ถ้าเราดูแลอย่างถูกวิธีค่ะ วันนี้เราก็จะบอกว่าวิธีที่ถูกต้อง ถูกวิธีคืออะไร 1 ต้องไม่ใช้เลยครีมขาวไวใสเร็ว ไม่ว่าครีมนั้นๆนะคะ เคลมว่า ขาวขึ้น ฝ้าจาง 3 วัน 7 วันคือเร็วมากๆ อันนี้ต้องบอกว่าห่างไกลได้ดีที่สุด เพราะถ้าเกิดไปใช้ครีมขาวไวใสเร็วแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับผิวหน้าเราก็คือผิวบางค่ะ ออกแดดไวต่อแสง พอเจอสิ่งกระตุ้นที่เป็นแสง UV หรือว่าความร้อน ฝ้ามันจะขึ้นแบบเร็วมากๆ ข้อที่ 2 ถ้าเป็นไปได้นะคะ ต่อจากนี้ไป สิ่งที่จะไปผลัดลอกเซลล์ผิวแรงๆ ลอกฝ้า ลอกหน้าใช้เคมี หรือว่าการทรีทเมนต์ คืออยากให้เอาไว้เป็นประเด็นสุดท้ายเลย ต้องดูแลผิวหน้าด้วยวิธีการที่อ่อนโยนปลอดภัยก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้อะไรแรงๆมากับผิวหน้า คุณต้องดูแลหลังจากทำทรีทเมนต์นั้นๆ ดีมากๆเลย คือต้องหลบแดด เลี่ยงแดด เลี่ยงร้อน ทำได้หรือเปล่าเป็นเดือนนะคะ เพราะว่าเซลล์ผิวใหม่เนี่ยต้องรอเวลาที่จะผลัดเซลล์ มีสร้างเซลล์ผิวใหม่ก็ 28 วันเนี่ย พอมันเร่งเร่งเร่งลอกออกไปแล้วเนี่ย ผิวใหม่ยังสร้างไม่ทันแดงๆอยู่เลย ออกไปเจอแดดแป๊บเดียวค่ะ ฝ้าเต็มหน้า มีบางเคสนะคะ ใช้ไปทำเลเซอร์มาเรียบร้อย หลังจากกลับมาเลี่ยงแดดไม่ดี ไปเจอแดดบ้าง เพราะต้องออกไปทำงาน หลบแดดตลอดเดือนไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกเจ้านายละไล่ออกแน่นอน ก็ต้องออกไปทำงานใช่ไหมคะ พอเจอแดด เจอแสงจากจอมือถือ เจอความร้อนบ้าง ฝ้ายิ่งขึ้นเต็มหน้าค่ะ ดังนั้นไม่แนะนำนะคะ 3 ค่ะ ให้เรามุ่งเน้นว่าเราต้องเลี่ยงจากปัจจัยที่ทำให้เกิดฝ้า ดังนั้นครีมกันแดดต้องใช้ต้องทา อันนี้จำเป็นมากๆ แล้วก็ต้องหาบำรุงที่ตอบโจทย์ก็คือลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน ไม่เน้นกัดลอก ไม่เน้นผัดเซลล์ผิวแรงๆ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะ ก็มีหลายๆเคสจากลูกค้านะคะ ที่ดูแลฝ้ามา เป็นฝ้ามา10 กว่าปีจากการใช้สารก็รีวิวชุดดูแลฝ้าของKETHYใช้แล้วฝ้าจาง แต่ต้องอดทนมันไม่ได้ปรุดปรุดปราดแน่นอน แต่ว่า 1 เดือน 2 เดือน 6 เดือน อันนี้เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วว่าผิวหน้าเราดีขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ฝ้าจางอย่างเห็นผลค่ะ อันนี้ใช้อะไรบ้าง 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนที่เราอยากแนะนำนะคะ ตัวแรกเลยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ตัวนี้เนี่ยเป็นพระเอกเลย ต้องบอกว่าใครที่เป็นฝ้าจะหาตัวตอบโจทย์บำรุง เพื่อไปยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ตรงนี้ต้องใช้เซรั่มค่ะ มันถึงจะตรงไปที่จุดเกิดเหตุ ตรงที่โจทย์ของมันไปแก้ปัญหาโจทย์เนาะที่อยู่ข้างใน เพื่อให้ฝ้ามันจางลง และยังทำให้หน้าเราชุ่มชื้นขึ้นด้วย เพราะถ้าดูแลฝ้าแล้วหน้าแห้ง แสดงว่าผิดทางค่ะ หน้าแห้งหน้ากร้านทาครีมทาแป้งไปติดหน้าเนี่ย คือผิวมันแสดงว่าไม่แข็งแรง ตัวนี้จะเสริมให้ผิวเราแข็งแรงด้วย ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ ลดอาการแสบแดงแสบกร้าน โดยที่เซรั่มเราจะใช้เช้าเย็น เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นนะคะ ทาเซรั่ม2รอบ รอบแรกทาทั่วใบหน้า รอบ2ทา3จุดที่เรามีฝ้ามีกระ แนะนำใช้ร่วมกับ บีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวก ที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และตัวสุดท้าย ล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากKETHYชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ